สำหรับน้ำมันพืชนะครับประหยัดด้วยการบ่ต้องไปทอดซ้ำให้เก็บสะสมรวบรวมแล้วเอามาขายกับรถรับซื้อหรือจะเปิดจุดรวบรวมซื้อเองเอามาขายก็ได้มันจะเป็นการลดต้นทุนจากสี่สิบกว่าบาทมันก็สิเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งประหยัดโดยการไม่ทอดซ้ำนะครับ <laughs> เก็บรวบรวมไว้เอามาขายครับมันก็เป็นการประหยัดถ้าเอาตรงๆแล้วก็บ่ควรกินด้วยซ้ำไปแต่เฮ็ดจังได๋แล้วก็มันติดไปแล้วจังซี่นะครับเฮาก็กินให้น้อยก็คือว่าทอดครั้งเดียวซะอย่าซ้ำหนักบ่แม่นว่าทอดสาม สี่ ห้าเทื่อก็บ่แม่นจังซี่นะครับเฮาก็เอากระชอนเฮาเนี่ยกองแล้วก็เก็บใส่ขวดไว้แล้วก็เก็บไว้ถ้าสะสมไว้ไว้ถ้าขายนะครับ
คุณขิงครับน้ำมันที่รับซื้อไปเนี่ยบอกพี่น้องเลยบอว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังครับ
ครับผม อ่าน้ำมันตัวนี้ก็คือเฮาเอาไปเฮ็ดอ่าน้ำมันเชื้อเพลิงเติมอากาศยานนะครับพวกเติมเครื่องบินพวกหยังครับ
น้ำมันพืชนี่นะ
นี่คือความจริงนะแต่ของไทยบ้านเฮาข้อมูลนี่เขาบ่ค่อยเอามาเปิดเผยกันหรอกอ่าแต่ตัวนี้คือเติมรถได้ครับเติมรถไถนาเติมรถกระบะเติมรถยังเฮาได้อ่ามันก็สิมีกรรมวิธีนะครับไปซึ่งซึ่งก็บ่ได้ยากนะซ้ำซ้ำสิเติมรถไถเติมรถกระบะเฮาเนี่ยแต่ว่าถ้าสิไปของอากาศยานเนี่ยมันจะต้องไปกระบวนการอีกแบบนึงนะครับบริษัทที่มาติดต่อเนี่ยนะครับเขาเอาไปใส่ในการนี้กระบะเฮาเนี่ยก็ได้ครับ
ปาดหัวแต่หูได้ดิ
<laughs>
อลังการงานน้ำมันพืชเก่าคลิปดีอีพีดีขออยากเช็คอินบ้านเตยตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องครับน้ำมันพืชเก่าที่เฮาใส่ในครัวเรือนแล้วใช้แล้วอย่านำไปทอดซ้ำมันอตรอเก็บใส่ขวดไว้ครับพี่น้องแล้วก็เอามาว่างเป๊ะเป็นเงินกิโลละยี่สิบหกบาทแต่ว่าก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งรายละเอียดเหมือนกันคันพี่น้องฮักการรีไซเคิลพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปละครับไปพ่อครับคุณขิงเลยครับ
สวัสดีครับผม
คุณขิงครับมาเมื่อนี้ขออนุญาตเบิ่งของจริงเลยครับเปิดให้เบิ่งเลยครับ
ครับผม ครับเปิดให้เบิ่งนะครับ
อ้าวอยู่นี่นี่หลายปานไหนครับคุณขิง
อันนี้ก็ประมาณสองร้อยลิตรนะครับสองร้อยลิตรนี่ก็สิบ่บ่บ่ถึงสองร้อยโลนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเบากว่าน้ำนะครับก็สิประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบโลนะครับนี่ครับ
นี่คือน้ำมันพืชเลยเนาะอลังการงานน้ำมันพืช
ครับ
<laughs> น้ำมันพืชเก่าที่เฮารับซื้อนี่เป็นน้ำมันพืชจังไหนเนี่ยครับ
ที่ เหลือทอดนะครับที่ใส่งานแล้วครับ
ทอดจนดำเลยได้บ่
ได้ครับได้ครับ
ทอดหาหกรอบก็ได้
ครับสิร้อยรอบก็ได้ครับ
โอ้โหบ่ได้เกี่ยวกัน
<laughs> ว่าได้เกี่ยวกันครับที่เฮาซื้อน้ำมันพืชใหม่เนี่ยเนาะครับกะลิตรนึงก็ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าบาทนะครับช่วงนี้ประมาณ เอ่อไปถึงห้าสิบบาทก็มีแต่ว่าพื้นฐาน standard นี่ก็สิอยู่ประมาณสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม
เฮาตีว่าสี่สิบซะเนาะ
อ่าเฮาก็ตีง่ายๆสี่สิบบาท
อ่าสี่สิบบาทมาเดเฮามาถอดแล้วเทือหนึ่งสองเทือมาเดนำมาขายคุณขิงรับซื้อจักบาทครับ
ครับ ตอนนี้นะครับรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเริ่มต้นที่ยี่สิบหกบาทถ้าเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วนี่ก็ใส่ให้หน่อยที่สุดเนาะแต่ว่า บางคนก็อดบ่ได้เนาะแต่สิบอกว่าอย่ากินเถาะจังซี่เออมันก็สิอดบ่ได้ก็อ่าก็บ่ควรเกินครั้งหนึงอะครับ
ยกตัวอย่างเช่นเฮาสิทอดปลาจังซี่เนาะคันน้ำมันมันบ่ท่วมปลา
มันก็บ่สุกแล้ว
มันก็บ่สุกบ่แซ่บบ่กรอบ
ครับ
เอาปลาขึ้นมาดิน้ำมันพืชก็เหลือ
เหลือครับครับ
ส่วนผมนี่ผมรักเทถิ่มดูคักบ่ได้ฮู้จักน้ำคุณขิงหรอกสิเก็บมาไว้ขายคุณขิงดีกว่า
ครับผม
บ่ได้รับซื้อหน่อยซื้อหลายปานใดครับ
โลนึงก็ซื้อได้แหละครับลิตรนึงอ่ะหรือโลนึงอ่ะครับก็เอาง่ายๆเนาะขวดนึงอ่ะที่เฮาซื้อมานั่นแหละนะครับก็เก็บสะสมไว้เฮาก็มาขายได้
กฎกติกามารยาทนี่มันมีกากมานำได้บ่
อ่าเฮาก็กรองใช้กระชอนกรองเพราะว่าถ้าเฮาติดสิ่งเจือปนหลายเนี่ยอ่าจุดรับซื้อก็อาจจะมีการหักเปอร์เซ็นต์จังซี่นะครับ
คุณขิงครับล่างหาประมาทพลาดพังมือใบมันลันเอาหน้ามันไปเฮียใส่น้ำมันพืชนี่เอามาขายได้บ่
ครับ ครับ จริงๆแล้วเฮาก็สิโดนหักนะครับ
หักเปอร์เซ็นต์
อ่าหักเปอร์เซ็นต์มากหน่อยแต่ทุกครั้งที่มีการซื้อขายนี่ก็สิตรวจเช็คว่ามันปนน้ำมาบ่ปนกากปนตะกอนมาหลายบ่จังซี่นะเออแต่มันบ่หลายก็บ่เป็นหยังแต่ถ้ามันหลายปึ๊บกลายว่าสิซื้อแต่กากซื้อแต่น้ำคนรับซื้อก็สิขาดทุนไป
ล่างหาพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากได้ช่องทางติดต่อของคุณขิงคุณขิงมีช่องทางติดต่อบ่ครับ
อ่าก็มีครับผมอ่าเริ่มจากเบอร์โทรของผมเนาะก็ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เจ็ด สอง สอง เจ็ด สอง นะครับถ้าเป็น Facebook ก็สุภกิจโพธิผลนะครับแล้วก็เพจเพจนี่ก็จะเป็นอ่ายูนี่รีไซเคิลทุ่งกุลานะครับแต่ผู้ใดอยากทำธุรกิจนี้อ่าหรือว่ามีของแล้วสนใจสิมาส่งร่วมเข้าโรงงานร่วมก็ติดต่อมาได้หรือผู้ใดอยากกลับบ้านแต่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยังจังซี่นะก็ติดต่อมาได้ครับสอนให้ทุกขั้นตอน
ส่งเสริมอาชีพพร้อม
อ่าส่งเสริมอาชีพพร้อม
สำหรับคลิปนี้พี่นี่ขอบคุณคุณขิงหลายๆครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ